เบิ่งเด้อ โอ้น โอ้ สวยงามนั่งเสาอีหยังไงอีหล่ะ
นั่งเบิงผัก
ผักอีหยัง
ผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> นูนบ่
นู่นค่ะ
เป็นกระพืชกระพื้ออยู่นั่นบ่
เป็นกลุ่มๆเลยค่ะ
เออเป็นกลุ่ม
มีลูกปลาด้วยหรือเปล่าตรงนู้นอ่ะ
โอ้ป่าบ้อนป่าขึ้น
นี้จะมาเก็บผักไปทำน้ำพริกนะคะ ไปกินกับน้ำพริกค่ะ
สิไปกินกับแก้ว
กินกับแจ่วค่ะ
อันนี้อยู่ในน้ำเด้อ
ค่ะ
<laughs> อีหล่าลงเด้อ
โอ้โห ไม่ไหวมั้งคะ น่าจะลึกหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> บ่กล้าลงญาติอีปิงบ่นะ
กลัว กลัว
เจ้าลงเองบ่เด้อ
ค่ะ
หัวโอ้ยห่างเลย
ผู้เสียสละของเราในวันนี้ค่ะ
ถอดห้องตีนก่อน
<laughs> ถอดเกิบ ถอดเกิบ
เบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเก็บผักโอ้น้ำคือลึกเทวะโอ้ลึกเทวะโอ้ยลึกเทวะโอ้ยลึกเทวะ
อุ้ยลึก ระวังค่ะ
โอ้ยลึกเทวะอุ้ย
ลึกนะ อุ้ยลึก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 
เฮ้ยเอาไปก่อนตั้งไป
เดินยังไงก็หัวทิ่ม เปียกหมดแล้วหาที่ลง มีแต่ที่ลึกๆค่ะ สงสารอีสานบ่เจ้าจังเลยดูสิ
ไผรู้บ่ว่านี่คือผักอีหยัง <laughs> แบบนี้ดอกมันสวยนะครับนี่คือดอกของมันนะครับนี่นี่แหละคือผักโหบเหบหรือว่าผักใต้น้ำหรือว่าผักอะไรนะผัก ฮะกระโตวาจกไข่เบิ้ง <laughs> ผักโหบเหบ เอาเป็นกอเลยนะครับ โอ้ โอ้กอใหญ่ๆเลยนะ เบิ้งเด้อ โอ้ นี่คือผักโหบเหบนะครับ โอ้ยสิล่ม <laughs> เนี่ยผักใต้น้ำนั่นแหละครับนะบ้านเขากินได้ขอให้เป็นที่บ่ใส่สารเคมีนะครับน้ำ ที่มันอยู่นี่นะครับ แตกพั่วยั่ววะ พูละ <laughs> เป็นเป็นกอเป็นกอนะครับ ดึงอีกฮะ โอ้ สวยงาม <laughs> กินกับป่นกับแก้วได้เบิด จังซี่แหละที่เขาเอาไปกินนะครับแต่ว่าต้อง มองที่มันอยู่นี่ต้องบ่บ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เขาเอาไปแล้วเขาก็ต้องล้างน้ำให้ดีนะครับโดยที่เขาเอาใบ อ่อนๆประมาณอย่างซี่นะครับนี่ มันสิเอาไปล้างให้ดีก่อนนะครับก่อนกิน แล้วกับหมากอ่อนของมันนี่เห็นว่าหมากอ่อนของมันนะครับนี่ นี่แซ่บมากนะครับแซ่บ <laughs> กินกับหยังก็แซ่บบ่ต้องลวกนะครับไอ้นี่อ่อนๆนะครับเอาให้หลาเก็บนะครับเอาดึงเอาเลย ปุ๊ด <laughs> แล้วก็ใบอ่อนมันนะครับจังซี่ก็ได้นะครับนี่โอ้มันของมันแซ่บนี่ใบอ่อนเขาเขาก็สิเก็บเอานะครับเก็บไปเรื่อยๆอีหล่ะเก็บไปให้มันพออยู่พอกินน่ะใบอ่อน แล้วก็ดอกอ่อน <laughs> นี่ แล้วก็จังซี่นะ <laughs> ดึงเอาเลย นี่นะ แบบนี้เอาอย่าละเก็บ แบบเนี้ยสดสดเลย <laughs> เพิ่งกะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่แหละ มองนี่เลยโอ้ยมันมันออกหวานหวานออกจัดไอจืดจืดออก ออกอืมอธิบายยากนะครับ รสชาติของมัน
กรอบ
แต่ว่ากรอบนี่กรอบแท้เท่าแล้วเขาก็ต้องเอาอ่อนๆ <laughs> กินหญ้าอ่อนละมื้อนี่
ล้างผักไปกินกับป่นกับแจ่ววันนี้เลยค่ะ น
เอาล้างล้างดีๆล่ะล้าง
ี่ ผักอ่อนๆเล ยนี่ค่ะ
จังซี่แหละนะครับ ผักบ้านนาเขาอันนี้เพิ่นโอ้ถ้าตำตลาดบ้านบ้านนี่ มีขายนะครับ แล้วก็หากินยากนะครับ ไอ้ผักผักอะไรนะ พูดที
กะโตวาค่ะ
แล้วอะไรอีก
อะไรนะป๊าป๊าบอก
โหบเหบ
เอ้ยเฮ้ย
เออ แล้วก็ผักใต้น้ำนี่แหละครับ
โอเค ผักใต้น้ำอ่อนๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ
<laughs> พอแล้วเนาะ
ยำแรง
ยำแรงเอากินกระตำส้มแหงแซ่บคักนะครับ ผักกระโตวาเนี่ย <laughs> ถ้าผู้ใดบ่เคยลองลองแล้วสิติดใจนะครับเนาะอีหลานเนาะ
ใช่ค่ะ ไป
ไป
มืดแล้ว <laughs> ได้กับข้าว
<laughs>
มื้อเย็นนี่แล้วค่ะ ไปค่ะ
นะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปโอ้รถมาแหงเอาเบิงเบิง
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นเนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ยหามเอ้ย